แม่คะ ยังไงหนูก็ไม่ไปนัดเดทหรอกค่ะ
แก นี่แกชอบผู้หญิงเหรอ
หลังจากเลิกกับคุณไปอ่ะ ฉันก็ไม่ชอบผู้ชายแล้ว คุณเลิกยุ่งกับฉันเถอะนะ ยังไงฉันก็ไม่มีวันกลับไปหาคุณหรอก
ทำไมคุณมาเลือกผู้หญิงแบบเนี้ยไอ้ผู้หญิงแบบเนี้ยนะดูก็รู้ว่าเห็นรถหรูไม่ได้ต้องหยิบมือถือมาถ่ายทำไมคุณเลือกมันไม่เลือกผมอะ
ฉันกล้าพูดนะ คุณดูกระจอกกว่าฉันตั้งเยอะ
ถูกไหม
ไปเลยนะ แล้วก็ไม่ต้องกลับมาหาฉันอีก ขอบคุณนะ ไม่เป็นไร คงไม่ได้เจอกันแล้วมั้ง
ระยะเวลาฝึกงาน3 เดือนนะ แต่ถ้าใครมีผลงานดีเนี่ยเขาจะได้บรรจุเป็นพนักงานประจำ
ทำไมถึงเป็นเธอเนี่ย
ท่านประธานครับ นี่คือนักศึกษาฝึกงานปีนี้ของบริษัทเราครับ
หันหน้ามานี่สิ ฉันเอาคนเนี้ยมาเป็นผู้ช่วยฉัน
ครับ
ตอนเราเข้าบริษัทตอนแรกอะเขียนไว้ไม่ใช่หรอว่าเราจะได้เงินพิเศษอะ
ก็ใช่สิแต่เธอเป็นผู้ช่วยคุณแอร์อะเงินพิเศษก็ได้เยอะอยู่แล้ว
ตรงเงินข้ามนะสิไม่ว่า
หรือว่าเธอเคยมีเรื่องเข้าใจผิดกับคุณแอร์มาก่อนอะ
มันไม่ใช่แค่เรื่องเข้าใจผิดนะสิ
คุณได ตอนประชุมคุณไม่ต้องเข้าร่วมนะ เดี๋ยวจัดเรียงข้อมูลเสร็จแล้วเอามาส่งให้ฉันด้วย
ค่ะ เธอมาสายแค่5 นาทีอะแต่คุณแอร์บอกว่าให้เธอเอาเอกสารทั้งหมดมาให้ฉันอะไม่เห็นยุติธรรมเลย
คุณได
คุณคือ
ผมเห็นประธานแอร์เอาเปรียบคุณแล้วเนี่ย ผมรู้สึกเห็นใจคุณเป็นอย่างมากเลย คุณมาร่วมมือกับผมไหม เรามาทำให้บริษัท JTP เนี่ยล้มละลายไปด้วยกันดีกว่า
ฉันทำไม่ได้หรอกค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่างานนี้สำเร็จเนี่ย คุณก็มาทำงานที่บริษัทผม แล้วผมเนี่ยจะเพิ่มเงินเดือนให้คุณเป็น2 เท่าหรือว่า3 เท่า สนใจไหม
ขอแสดงความยินดีกับบริษัท JTP ด้วยนะคะ ที่ชนะการประมูลครั้งนี้ค่ะ
มันจะเป็นไปได้ยังไงอะราคาของบริษัทผมเนี่ยถูกกว่าของ JP ทั้งครึ่งหนึ่งทำไมมันถึงได้ไปอะ
คุณก็ลองดูข้อมูลของคุณดูสิ นี่มันเป็นข้อมูลของปีที่แล้วนะ search ใน Google ก็เจอละ
กูเข้าใจ พวกมึงสองคนเนี่ยร่วมหัวกันแกล้งกูใช่ไหม
เจ้านายฉันเตือนฉันมาตั้งนานแล้วค่ะว่าให้ระวังวิธีสกปรกของคู่แข่ง อีกอย่างนะคะ เจ้านายของฉันดีขนาดนี้ ฉันทำไม่ลงหรอกค่ะ
คุณได คุณเป็นผู้ช่วยฉันแล้วนะ หัดดูแลสุขภาพตัวเองหน่อยสิ
คุณแอร์คะ พอดีว่าเมื่อคืนมัวแต่ทำเอกสารนะคะเลยนอนดึก หน้าก็เลยดูเหนื่อยๆไปเพลียหน่อยอะค่ะ
ถ้างั้นก็รีบกิน เพราะวันนี้ต้องมีประชุมกับฉันด้วย
เอ้า ฉันไม่ต้องเข้าร่วมประชุมไม่ใช่เหรอคะ
ฉันเลื่อนประชุมไปเป็นบ่ายโมงอะฉันเห็นว่าคุณไม่ค่อยสบาย ยังไงก็สู้ๆแล้วกันนะ ฉันคอยดูคุณอยู่
ขอบคุณนะคะคุณแอร์ อ้อ แล้วฉันมีเรื่องหนึ่งอยากจะบอกคุณแอร์ด้วยค่ะ
ว่ามาสิ
ทำไมฉันไม่ได้เงินพิเศษอะคะ
คุณอยากได้เท่าไหร่เนี่ย คุณกรอกเองได้ตามสบายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นค่าห้อง ค่ารถ ค่าเดินทาง ค่าอาหาร หรือจะค่าอะไรก็ได้ กรอกเองได้เลย ฉันอนุญาต
ขอบคุณนะคะคุณแอร์ แต่ว่าฉันขอแค่ค่ารถก็พอค่ะ
ได้สิ ถ้างั้นก็อย่าลืมบอกยี่ห้อรถมาให้ฉันด้วยละกัน
ยี่ห้อรถ คุณแอร์จะซื้อรถให้ฉันคันหนึ่งเลยเหรอคะ
ทานแล้วค่ะ
คุณแอร์เรียกฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ
มาพอดีเลย เห็นหรือยังคะคุณแม่ ว่าหนูไม่ได้ชอบผู้ชาย ต่อไปนะแม่อย่าบังคับให้หนูไปเดทกับใครอีกนะคะ
คุณแอร์คะ คุณแอร์เอาแผนของฉันไปใช้เพื่อหลีกเลี่ยงนักบอร์ดใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะคุณป้า
<laughs> สวัสดีจ้าสาวน้อย วันหลังอ่ะอย่าลืมให้แอร์พามากินข้าวที่บ้านด้วยนะ
หืม แต่น้องเขาเป็นผู้หญิงนะคะคุณแม่
ผู้หญิงแล้วไงอ่ะ ขอแค่เป็นคนดีแล้วก็รักลูกสาวแม่ก็พอแล้ว อย่าลืมมากินข้าวนะ
พ่อคะแม่คะ หนูเลิกกับเทนแล้วนะคะ
เป็นบ้าอะไรขึ้นมาอีก
ถึงฉันตายวันนี้ ฉันก็ต้องหย่ากับคุณ
แกดูแม่แกนะแกยังหัวงอกขนาดนี้นี่ยังทำตัวเป็นเด็กๆอีกอยากจะไปได้ต่างจังหวัดนะมันมีอะไรนักหนาที่ต่างจังหวัด เนี่ยแล้วคุณกำลังนอกใจผมไม่มีคนอื่นที่ต่างจังหวัดฮะ
พอได้แล้วค่ะ
ใช่ ฉันมีคนอื่น
อีสารเลวเอ้ย
พ่อ อย่าทำลายแม่หนูขอ
ปล่อยพ่อดูมันสารภาพมาขนาดนี้เลยให้พ่อเฉยๆได้ไงปล่อยพ่อปล่อยพ่อ
ฉันแต่งงานกับคุณมา30 ปี พ่อฉันป่วย คุณก็ไม่ให้ฉันไปน้องชายฉันแต่งงาน คุณก็ไม่ให้ฉันกลับคุณถามว่าที่ต่างจังหวัดมันมีอะไรงั้นเหรอ ฉันบอกให้ก็ได้ที่ต่างจังหวัดมันมีพ่อมีแม่ แล้วก็มีครอบครัวของฉันอยู่ ฉันเสียใจมากเลยนะ ที่ต้องมาแต่งงานกับคนอย่างคุณ
โอ้ คุณจะไปไหนอะ
ฉันจะรีบกลับไปหาพ่อพ่อฉันผ่าตัดแล้วสถานการณ์ไม่ค่อยดีเลยคุณ
หลังจากแต่งงานทางกลับบ้านกลายเป็นทางที่ไกลที่สุด
โอ้คุณใจเย็นนะ คือ น้องชายคุณก็อยู่บ้านไม่ใช่เหรอคุณให้น้องชายคุณดูไปก่อนสิคุณไม่ต้องกลับไปหรอก
แต่ว่าฉัน
ผ่าตัดมันต้องใช้เงินเยอะนะโอ้ เอางี้ไหม คุณประหยัดค่ารถแล้วเอาเงินไปรักษาพ่อไม่ดีกว่าเหรอ
ก็จริงของคุณนะถ้าฉันประหยัดค่ารถได้ฉันจะมีเงินไปโอนให้แม่ใช่ไหม แล้วตอนเนี้ยสมุดบัญชีของเราอยู่ไหนหรอฉันจะไปเบิกเงินมาให้แม่ให้นะ
คือน้องสาวผมเขา กำลังจะสร้างบ้านนะ แล้วผมก็ ถอนเงินไปให้เขาหมดเลย แต่คุณไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวผมรีบไปทวงให้เลยว่าเขาจะคืนเมื่อไหร่โอเคไหม
น่ากลัวกว่าทางกลับบ้าน ก็คือใจคนนี้เอง
แต่คุณเมื่อตั้งท่าจะกลับต่างจังหวัดอย่างเดียว เดี๋ยวว่างนู่นอ้างนี่พ่อป่วยบ้างแม่ป่วยบ้างแล้วผมจะไปรู้ได้ยังไงเล่าว่าป่วยจริงหรือแกล้งป่วย พูดไปก็เท่านั้นแหละ ใจคุณเนี่ยมันมีแต่คนบ้านโน้นไม่คิดว่าอยากว่าเข้ากับครอบครัวผมบ้างเลย
คุณคิดว่าฉันไม่เข้ากับครอบครัวของคุณงั้นเหรอ หรือว่าครอบครัวของคุณไม่ให้ฉันเข้าไปเอง ไหนบอกว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน
รสชาติอาหารเป็นยังไงบ้างคะ ฉันเห็นว่าพี่ชายคุณจะมาเนี่ย ก็เลยลองทำอาหารครั้งแรก รสชาติพอใช้ได้ไหมคะ
นี่ชาลีบ้านเราก็มีร้านอาหารใหญ่โตนะเว้ย ทำไมเมียแกเนี่ยทำอาหารห่วยแตกเลยวะ
โอ้ ไปหาซื้อกับข้าวมาให้พี่ฉันใหม่ไป
ค่ะ
แต่หลังจากแต่งงานแล้วฉันก็เข้าใจ ผิดที่ฉันเข้ากับครอบครัวของเขาไม่ได้
เรื่องถึงปีมาโวชอบขุดมาพูดอยู่เรื่อยมันน่ารำคาญ
ใช่ เพราะคนที่ทนเนี่ยมันคือฉันไงไม่ใช่คุณ
มึงจำใส่กะลาหัวมึงไว้เลยนะ บ้านนี้บ้านกู ถ้ามึงไม่พอใจอยู่มึงก็ไสหัวออกไปเลย แต่มึงไปแล้วมึงไม่ต้องกลับมานะกูจะดูน้ำหน้ามึงนี่มึงจะไปได้สักกี่น้ำ ไป ไปเลย
แอร์
แม่ แม่เป็นอะไรเหรอคะ โอ้นะลูกโอ้นะ ไม่ร้องไห้นะคะ คนเก่ง รู้แล้วเดี๋ยวไปเช็ดให้
ไม่เป็นไรนะลูก หนูไปดูลูกเถอะ เดี๋ยวไว้แม่ก็โทรหาใหม่นะ ฉันคิดว่าการแต่งงานที่ห่างไกลคือการหาบ้านหลังที่สอง แต่ไม่คิดว่าสุดท้ายจะไม่มีบ้าน
จะมายืนบ่นอะไรแถวนี้ นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกที่พ่อเขาเข้าไอซียูไม่ใช่เหรอ ถามหน่อยเถอะ ไปแล้วไปช่วยอะไรเขาได้บ้างไหม
พ่อ
ครั้งนี้ผมก็ไม่ได้ห้ามคุณที่จะกลับหรอกนะ แต่คุณเข้าใจผมบ้างสิแม่ผมก็ป่วย ผมก็ต้องมารอพี่ชายผมจะมาช่วยดูแม่ รอ2-3 วันไม่ได้หรือไง แม่แกบ้าไปแล้ว ช่วยห้ามแม่กันหน่อย
แม่ หนูว่าแม่ซื้อตั๋วเดี๋ยวนี้เลยค่ะแล้วหนูจะกลับไปกับแม่เอง
นั่นไงทำไมแกพูดอย่างนี้ นี่ไม่ใช่เพราะเงินของฉันเหรอที่เลี้ยงแกมาจนโตทำไมแกไปเข้าข้างแม่แกตายแล้ว
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ อย่ามาแตะต้องลูกสาวของฉันนะ
นี่โอ้ คุณรอ2-3 วันไม่ได้เหรอค่อยกลับ
รอ รอรอรอ ฉันรอคุณมาครึ่งชีวิตแล้ว แต่ไม่ได้ตั๋วกลับบ้านสักที ไม่รู้แหละ วันนี้ถ้าคุณว่าอะไรฉัน ฉันก็ต้องกลับบ้าน ส่วนเรื่องหย่านะ ฉันจะต้องหย่าคุณให้ได้
ค่ะแม่
ไปไหนมึงก็ไปกันเลยมึงไม่ต้องกลับมานะเว้ยมึงอยู่คนเดียวก็ได้เดี๋ยวกูหาเมียใหม่เอาเว้ย
ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าแม่ทนกับเรื่องแบบนี้ได้ยังไง แต่ฉันดีใจกับแม่จริงๆ ในที่สุดแม่ก็รวบรวมความกล้า เพื่อยุติความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวได้ ไม่ว่าจะอายุ30หรือ50มันก็ไม่สายเกินไปที่จะตื่นขึ้น จากนี้ไป ทุกวันก็จะกลายเป็นความสุขของเรา